บอร์ด อี พี บี ค่ะ เป็นแผ่นบอร์ดที่ทำจากกล่องเครื่องดื่มค่ะ ใช้ทดแทนไม้อัด ไม้อัดของเรารีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือเราใช้กล่องเครื่องดื่มมารีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ผสมสารเคมีสารฟอร์มาลดีไฮด์เลย เราใช้กล่องเนี่ยบดแล้วก็อัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นถึงสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าแบบเหมือนขยะที่เป็นแบบกล่องเครื่องดื่มมันเยอะ แบบเป็นหมื่นตันต่อปีในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นจากกล่องเครื่องดื่มเราเป็นเจ้าแรกๆที่ทำไม้อัดรีไซเคิลจากกล่องเครื่องดื่ม เราอยากนำแบบสิ่งของที่เราแบบไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ มาทำให้เกิดประโยชน์ แล้วคุณพ่อก็มาเจอตัวกล่องเครื่องดื่มอะค่ะ คุณสมบัติของมันอะที่มีทั้งฟอยล์แล้วก็กระดาษแล้วก็พลาสติกอะค่ะ ซึ่งพลาสติกให้ความเหนียวกระดาษให้ความแข็ง มาลองบดแล้วก็อัดดู มันได้ไปเป็นไม้อัดนำมาต่อยอด สามารถใช้ทดแทนไม้อัดได้นำไปทำอย่างอื่นได้อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นแผ่นขนาดไม้อัดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบมีทั้งหมดสามความหนา แล้วเราก็มีการต่อยอดที่แบบทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วย เพื่อที่จะให้แบบลูกค้าเห็นว่าสินค้าเราสามารถนำไปต่อยอดได้จริงด้วยค่ะ มันมีความยืดหยุ่นสูงค่ะตัวแผ่น มันจะไม่หักไม่เปราะง่ายเหมือนตัว เอ็ม ดี เอฟ อย่างเงี้ยค่ะ กระบวนการผลิตไม้อัดรีไซเคิลของเรานะคะ ก็คือพอเราได้วัตถุดิบมา เราก็นำมาบด พอบดเสร็จเราก็นำมาชั่งนะคะ ความหนาของเราจะขึ้นอยู่กับจำนวนกิโล พอเราชั่งเสร็จแล้วที่ชั่งไปโปรยใส่ในถาดอัด เสร็จแล้วเข้าเครื่องอัดร้อน เข้าเครื่องอัดร้อนเสร็จเข้าเครื่องอัดเย็นค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นตัว แล้วเราค่อยตัดแต่งตัดขอบค่ะ ปกติเราจะได้หนึ่งร้อยแผ่นต่อเดือนค่ะ แต่ว่าถ้าเดือนไหนที่เรามีการส่งออกอะค่ะ เราก็จะได้ประมาณแปดร้อยแผ่นต่อเดือน ยังยอมรับว่าเราขายเราไม่ได้ดีตั้งแต่แรก เพราะว่าด้วยตลาดด้วยค่ะ ที่เราตั้งโรงงานตอนนี้ค่ะ เราใช้ประมาณสามสิบล้าน สินค้ารีไซเคิลเนี่ยมันเป็นสินค้าที่แบบเราผลิตเพื่อมาเป็นสินค้าทดแทน การรีไซเคิลในบ้านเราอะต้นทุนค่อนข้างสูง ทุนในการแยกขยะหรือว่าทำความสะอาดต่างๆ ก็จะอยู่ที่ผู้ประกอบการรีไซเคิลทั้งหมด ในการทำธุรกิจรีไซเคิลมันก็ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าแบบอย่างแรกตลาดใหม่ อย่างที่สองเป็นสินค้าทดแทน และอย่างที่สามก็คือต้นทุนมันค่อนข้างสูงด้วย จริงๆ แรกๆเราไปผิดทาง เพราะเราแบบไปทางด้านวัสดุก่อสร้าง เพราะเราต้องการที่จะขายแบบ mass ขายจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราไปทางนั้นเหมือนเขาไม่ได้แบบเห็น value ของผลิตภัณฑ์ เขาแบบเน้นแบบราคาถูก แล้วก็ทนใช้ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำออกมาต้นทุนเราค่อนข้างสูง เราก็เลยลองเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไปในเฟอร์นิเจอร์ดีไหมอะไรเงี้ย ตกแต่งภายในดีไหม เพื่อที่แบบเพิ่ม value ให้สินค้าของเรา แล้วก็แบบ life cycle ในการใช้สินค้ามันนานนะคะ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างน้อยก็สิบปีอะไรประมาณนี้ค่ะ ในความคิดคิดว่าในอนาคตมันจะต้องแบบบูมแล้วก็ดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนภาคเอกชนหรือว่าคนไทยเองมีการสนใจทางด้านรีไซเคิลแล้วก็เปิดใจรับพวกวัสดุรีไซเคิลมากขึ้น แต่ว่าในตัวผู้ประกอบการเองก็ต้องทำสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะให้มันแบบมีคุณภาพด้วยไม่ใช่แบบเราจะเน้นด้านรีไซเคิลหรือว่าสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเราก็ต้องทำให้แบบมันมีคุณภาพแล้วก็ลูกค้าใช้ได้จริงด้วยค่ะเรามีการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราตลอดเพราะลูกค้าเราก็ถามมาเยอะเรื่องการใช้ภายนอกเนี่ยค่ะไม่สามารถใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะแนะนำเป็นกึ่งภายนอกมากกว่าค่ะเพราะว่าตัวกล่องเครื่องดื่มก็ยังมีส่วนผสมของกระดาษถ้าใช้ภายนอกมันก็อมความชื้นมากอยู่แล้วอะค่ะ ต้องศึกษาให้ดีค่ะ คือต้องศึกษาตลาดก่อนอย่างแรก เพราะว่าถ้าเราทำแล้วไม่มีลูกค้าเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมอย่างแรก รีไซเคิลคนสนใจมันก็มีแต่ว่ามันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าถ้าแบบมีเงินทุนจริงๆทำมันก็ดี เพราะว่าในอนาคตแนวโน้มเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน เรื่องผลิตภัณฑ์รีไซเคิลอะไรเงี้ย มันน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ คิดว่ายังไปได้อีก พอเราสำรวจตลาดเรามีลูกค้าที่ใช้งานแล้วเนี่ยเราก็มันยังไปได้อีก มันยังมีคุณสมบัติที่ลูกค้ายังต้องการอีก เราสามารถพัฒนาได้อีกอย่างเงี้ยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจแผ่นบอร์ดรีไซเคิลของเรานะคะ หรือว่าจะนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ สามารถติดต่อมาที่ Facebook Page EnviroBoard Composite Board ทดแทนไม้ หรือว่าติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม สอง สี่ ห้า เก้า ได้เลยค่ะ